ดวงชะตาคนที่เกิดวันพฤหัสบดี หากใครดูคลิปนี้แล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วโชคลาภและความมั่งคั่งจะเป็นของท่าน สำหรับผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดี ตามตำราโบราณมักกล่าวไว้เป็น คนมีบุญเก่าหนุนนำ มีดาวครูเป็นดาวประจำตัว ทำให้เป็นผู้ที่มีสติปัญญาเฉลียวฉลาด และมีความยุติธรรมเป็นที่ตั้ง อุปนิสัยและบุคลิกภาพ คนเกิดวันพฤหัสบดีส่วนใหญ่ เป็นคนชอบหาความรู้ รักสงบ และมีหลักการในการใช้ชีวิต ด้านบวก เป็นคนมีเมตตา ชอบช่วยเหลือผู้อื่น มักเป็นที่ปรึกษาที่ดีกับเพื่อนฝูงและบริวาร มีความซื่อสัตย์และโกรธง่ายหายเร็ว ด้านที่ต้องระวัง บางครั้งอาจดูเป็นคนเจ้าระเบียบหรือขี้บ่นไปบ้าง เพราะยึดถือความถูกต้องเป็นสำคัญ และมักจะมีทิฐิในความรู้ของตนเองพอสมควร การงานและโชคลาภ ดวงการงานมักจะไปได้ไกลในสายงานที่ต้องใช้ทักษะเฉพาะทาง หรือการถ่ายทอดความรู้ อาชีพที่ถูกโฉลก เช่น ครูบาอาจารย์ นักกฎหมาย แพทย์ หรืองานที่เกี่ยวข้องกับศาสนาหรือของโบราณ รวมถึงธุรกิจที่ต้องใช้ความน่าเชื่อถือสูง โชคลาภมักได้ลาภลอยจากการทำความดี หรือมีผู้ใหญ่เอ็นดูให้โอกาส การเงินมักจะมั่นคงตามวัย แต่ควรระวังเรื่องการใจอ่อนให้คนหยิบยืมเงิน ความรักและการครองเรือน คนวันพฤหัสบดีเป็นคนรักใครรักจริง และต้องการคู่ครองที่เป็นได้ทั้งเพื่อนและที่ปรึกษา เนื้อคู่มักจะได้คู่ที่มีลักษณะเป็นผู้ใหญ่ มีความรู้หรือมีฐานะหน้าที่การงานที่มั่นคง ความสัมพันธ์มักมีปัญหาเรื่องการสอนแฟน หรือความจริงจังเกินไปจนขาดความโรแมนติก หากลดความเข้มงวดลงจะช่วยให้ชีวิตคู่ราบรื่นขึ้นมากครับ เคล็ดลับเสริมดวงวันพฤหัสบดี สีมงคล สีส้ม สีเหลืองทอง และสีฟ้า ช่วยเสริมเสน่ห์และโชคลาภ การทำบุญ แนะนำให้ทำบุญกับโรงพยาบาลสงฆ์ ถวายสังฆทานยา หรือบริจาคอุปกรณ์การศึกษาให้กับเด็กยากไร้ เลขนำโชคคือเลข ห้า และเลขหนึ่ง ด้านการงานและการเงิน คนวันพฤหัสบดีถูกขนานนามว่าเป็นดาวศุภเคราะห์ที่ใหญ่ที่สุด มักจะก้าวหน้าได้ดีในสายงานที่ต้องใช้ความรู้ เช่น ครูบาอาจารย์ นักกฎหมาย แพทย์ หรือนักธุรกิจที่เน้นความซื่อสัตย์ จุดเด่น มีความอดทนสูง และมักจะมีผู้ใหญ่คอยอุปถัมภ์ค้ำจู หรือบุญเก่าหนุนนำ งานที่เกี่ยวข้องกับการวางแผนหรือวิชาการจะโดดเด่นมาก การเงินมักจะมีกินมีใช้ไม่ขาดมือ แต่ด้วยความเป็นคนใจอ่อนและขี้สงสาร มักจะเสียเงินไปกับการช่วยเหลือผู้อื่น หรือถูกหยิบยืมแล้วไม่ได้คืน การวางแผนการออมอย่างเป็นระบบ จะช่วยให้บั้นปลายมั่นคงมหาศาล ด้านความรักและความสัมพันธ์ ในเรื่องของหัวใจ คนวันนี้ค่อนข้างมีทิฐิและเลือกเยอะ เพราะต้องการคนที่คุยกันด้วยเหตุผลมากกว่าอารมณ์ ลักษณะเนื้อคู่มักจะได้คู่ครองที่มีความเป็นผู้ใหญ่ หรือเป็นคนที่มีศีลเสมอกัน เป็นคนใฝ่รู้เหมือนกัน คำแนะนำ คุณเป็นคนรักใครรักจริง แต่บางครั้งก็จริงจังกับชีวิตมากเกินไป จนดูตึงเครียด หากลดความเป๊ะลงบ้าง และเพิ่มความหวานในชีวิตคู่ จะช่วยให้ความสัมพันธ์ยืนยาวและเป็นสุขครับ